สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดี วันนี้เราพามาดูจอมปลวกที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขที่จอมปลวกกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราส่องตัวเลขด้วยกันไปก่อนนะท่านผู้ชม ก็ทางแอดมินจะดูตัวเลขก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะจับตัวเลขให้นะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อมองเห็นไม่เหมือนกัน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับ มาบอกแอดมินด้วยนะ ถ้าใครเห็นแตกต่างจากแอดมินนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับ อย่าปล่อยให้แอดมินเหงาอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะท่านผู้ชม หรือจะแอด ID Line มาคุยด้วยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลหรืออะไรต่างๆ ก็คุยกันได้นะท่านผู้ชม แอดมินก็เป็นคนกันเองนะผู้ชมเนาะ คุยกันได้ทุกๆเรื่องนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นก็จะเป็นเลข87นะครับท่านผู้ชม 8778นะท่านผู้ชมเนาะ กลับด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีเลข7997นะท่านผู้ชมเนาะ ที่ทางแอดมินมองเห็นเนาะ เราส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ8557นะท่านผู้ชม7667นะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินมองเห็นเนาะ ตัวเลขเล็กๆนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็5775นะท่านผู้ชม ก็ตัวเลขก็มีหลายจุดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็จับให้แล้วนะท่านผู้ชม ก็จับตัวที่อยู่ใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ ส่องตัวเลขไปด้วยกันอีกรอบนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนจะมองเห็นเหมือนแอดมินมองเห็นหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาล่างคลิปนะท่านผู้ชมว่ามองเห็นเป็นเลขตัวไหนท่านผู้ชมหรือแอด ID Line นะครับท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินขึ้นไว้บนหน้าจอนะท่านผู้ชม ก็แอดมาคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ หรืออยากให้แอดมินทำข่าวแนวไหนแบบไหนก็มาคุยกันได้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะผู้ชมเนาะเดี๋ยวทางแอดมินก็จะ บอกอีกรอบนึงนะผู้ชมก็มีเลข8778นะผู้ชม7997นะผู้ชมเนาะที่มองเห็นเนาะ8558นะผู้ชม7667นะผู้ชมเนาะแล้วก็5775นะผู้ชม เก็บไปพิจารณากันด้วยนะครับตัวเลขอาจจะเยอะไปนะครับท่านผู้ชม แต่เราชอบตัวไหนเราก็จัดตัวนั้นนะผู้ชมเนาะไม่ต้องไปซื้อแบบ ที่มองเห็นเยอะๆนะผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย